บ่สองซื้อเขาซื้อเขาซื้อพ่อใหญ่ไทย
อุ้ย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  พ่อใหญ่ไทยอีหยังโอ้ยเจ้านี่หาเบาเนาะ
ผัดไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ห้องนี้ได้เล่นไหมครับ
ไม่รู้ครับ
อ้าวยังยังไม่เล่นกันเหรอ
เล่นแล้วครับ
อ้าว อันนี้รู้จักกันไหมสองคน
รู้จักกันครับ
อ๋อเพื่อนกันใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
อ้าวแล้วเธอเธอพูดไปขำไปทำไม
ได้ได้ยินเสียงพัดลมบ่
ได้ยิน
เออได้ยินไปเถอะ
เอา ถามทำไม ก็นึกว่าจะแบบช่วยบังพัดบังลมให้หน่อยอะไรอย่างนี้
ผัดไทยอิ่มบุญ
ใช่พูดแล้วหิวเลย
แค่ลืมพกสักฟอก
พูดแล้วอยากซักผ้าเลย
หึ
ทำไมเสียงพี่เขามันแบบแปลกๆวันเนยวะเหมือนพี่เขาบ่ได้เล่นในโทรศัพท์เลย
มันมันบ่แปลกดอกโอ้ย
เหมือนเจ้าบ่ได้เล่นในโทรศัพท์
เอา
เล่นเล่นได้เล่นได้โต๊ะไหม
เอาเล่นเล่นได้ใจเดี๋ยวบ่
อืม
ต้องให้พี่ผัดไทยแบกแรงซีซี
โอ้ยซอยกันตัว ใครทำอะไร
เนาะ
<coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยผู้ใดวะ
ค่อยนี่แหละมามามาโอ้ยเล่นเกมดีกว่า
แต่ตอนนี้เจะบ่ได้เล่นเกมบ่
ค่อยข้าจะคุยกับเจ้าอยู่เนี่ย
เอาคุยไปเล่นไปก็ได้
โอ้โอเคโอเค
เนยเนยเนย
นะ
มึงถามเขาดิเขาอยู่จังหวัดใดเขาคือบอกว่าอยู่เป็น
เจ้าอยู่จังหวัดใด
อ๋อเราอยู่ระยอง
ระยองระ <laughs> เดี๋ยวบอกว่าสัตว์เอา
ยิงยิงก่อนยิงก่อนเออเออเนี่ยช่วยยิงอยู่ อ่าเดี๋ยวนะ
ขอพูดใน ในคุณน่ะ
ไหนนุชนุชลองพูดหน่อยนุช
ทำไม
อ๋อโอเคอันนี้เสียงนุชใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ แล้วเพื่อนเธอชื่ออะไรอ่ะชื่อเนย
ชื่อเนย ใช่ชื่อเนย
โอเค
นี่ หูได้ไงวะ
ก็เห็นนุชเรียกไง
อ๋อ
เออเราเป็นคนแบบช่างสังเกตนะ แล้วอ่ะพวกเธออยู่จังหวัดไหน
อยู่
อยู่ทุกที่
อยู่ใน
เอาอยู่ทุกที่รวมถึงอยู่ในใจพี่ด้วยไหม
อุ้ย แล้วรออีกล่ะเห็นบ่เดี๋ยวเขาก็เชิญกูไปด่าอีกโอ้ เมื่อกี้อ่ะกูจะขับอันที่กูว่าอยู่ทุกที่อ่ะเราเราลืมเบิ่งว่ามันอ่ะมีคนเบิ่งแล้วมันมีคนมาดูกูเดี๋ยวเบิ่งเขาก็เชิญกูเขาไปด่า
อ่าสรุปเธออยู่จังหวัดไหนนะ
ขอนแก่น
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์โอเคครับ
นครนายก
อยู่ไปถืออีเนย
เอา
อยู่ไป
มาอยู่ดอกตำรวจ
ส สรุปอยู่ที่เดียวกันไหมเนี่ย
อยู่เดียวที่เดียวกัน
เออเอาเอาดีๆดิเออสับสน
เจ้าบ่ต้องสับสนดอก
เอา
ไม่ใช่เป็นของกู
เดี๋ยวค่อยสิสับคอเจ้านี่แหละ หยอกหยอก
ซับบ่เข้าเดะ
ทำไมหนังด้านหน้าด้าน อ้าวอย่างเงียบสิ <laughs> เอาล้มเลยเนี่ย
เจ้าอย่าลมอ่ะ
ทำไมนุชไม่ช่วยอ่ะ
โตดี
อ้าวเห็นไหมนุช
เอาเฮ้ย
ไม่ใช่นุชนี่หว่าอันนี้มันเนย
เลยเนี่ย ขอบคุณมาก
เอา ขอบคุณเห็นยังเนี่ยบัดเนี่ย
ๆเอาเขาชุมไหม ไหนคนวะ
นั่นเด้เจ้าบ่เห็นบ่
อืม
ค่อยก็บ่เห็น
เจอแล้วเจอแล้ว
เอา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 พันเลือดพันยา อ๋อเนยเนย
นิสัย
rank diamond มันก็เลยเจอกับ rank diamond หมดเลย เนยต้องแบกแล้ว rank เยอะสุดอ่ะ
อือฮึเบอร์เบอร์เบอร์สองไหม
ยิงแม่ยิงแม่
ยิ่งเนี่ยเอ้า
เอาเอา ยิงแม่โอ้ยเจ้าเนาะ
โอ้ยอย่าร้องตัวไหนวันนี้
ยิงแม่เพื่อนเพื่อนก็ล่มแล้วได้ปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ยยังเฮ้ยหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่ง เนยสู้สู้เป็นกำลังใจให้นั่นน่ะเอออ่ะอ่ะ
เอ้
อย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปวงมันบีบอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป
ย เรียกเอามาได้
เอาเจ้าเอา
ออกมาได้อ่ะโอ้
ยังไม่ทันสู้กับเขาเลยอ่ะ ทำทำไมไม่พูดภาษากลางฟังไม่ออก
อ๋อบอกบริษัท
เบาบริษัท
มันต้องมาทางนี้แหละนี่พี่ไปใส่
ใส่ค่อยไปเห็น
เจ้าก็เล่นไปข้างหน้าแล้วเจ้าก็โดนยิง เราสิเป็นบอท
นั่นตัว เจ้าว่าเฮ็ดยังเดี๋ยวนี้
บอกแล้ว
เออยิงมันเข้าไปเลย ซ้ำเลยซ้ำเลยอ่ะอ้าวตามมาติดติด
นี่ เพื่อนสุดได้ยิง อ๋อ อ่ะฮะตอนนี้ความหวังของเรา
เอาตามมาติดติด นุชนุชตามมาไหมนุช
ไม่พอตาม
นุชตามมาเร็วๆเพื่อนรออยู่สามคนน่ะนั่นแหละ
แล้ว
นุชนุชไม่ต้องทำตามที่บอกก็ได้นุช
เอาใหม่เอาใหม่ เออว่ะ
สวยงามมารับเก่าสามเลย
โอ้โห
เพื่อนทำสองแล้ว
ตัวเน้นๆ
ตัวก็สร้างนี้
ตัวเน้นๆครับตอนนี้ ช่วยด้วยครับมันตั้งโว อือตัวนี้เจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักนุชเนยนุชเนยยังไงนุชเนย นุชเนยเร็วๆนุชนุชอ่ะเออ
เดี๋ยวให้ให้ปืนอันนี้ก่อน
ปืนอีหยัง
โอ้บ่ต้องเอา ค่อยเอาตาหนาค่อยเอาตาหนา
ให้ให้ใจได้บ่ ว่าแต่พวกเธอนี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุสามร้อยปีเอ้ยหยอกหยอกหยอก
โอ้ยขี้โมไปเรื่อยเนย
อายุสิบสาม
นั่นตัว
เจ้าละเจ้าละ
สิบแปด
อ๋อเขาอายุสิบห้า
ใครจะตามมาเดี๋ยวเราเปิดเอาไหม
เอาไหม
มา
เอ้ยนานๆทีจะเจอเพื่อนเปิดไหม
ม็อบหนึ่งม็อบหนึ่ง ม็อบสองม็อบสอง
มสามมสาม
จอจอหน่อยครับตัวสุดท้ายแล้ว เจาะเลยตายหน่อย
อย่าให้ เอา
สวย
เขาบ่ได้คิว
โอ้ยรอรอแต่ลาดเนาะ
ไม่เขายิงโดนตัวหนึ่งแล้วมันจุบเพื่อนแล้วเขาบ่ได้คิวเลย
อ๋อโทษโทษซ้ำซ้ำให้ไม่ทัน
ให้พ่อใหญ่ไทยเปิด
ว่าใหญ่ที่ไหนโอ้ยเจ้านี่ เว้าจังซี่ค่อยเสียใจเด้ สวย
ว้ายเขาลาคิว เอ้ยได้หมดแหละแล้วแต่ตัวของบนแหละ
เอาจังใส่เนาะ
มันเจ็บมันเจ็บ
ยิงทะลุ ยิงทะลุ
โปโปดำดิน
ยิงทะลุแมป
โปดำดิน
ยิงทะลุแมปอ้าว
สวย
เปิดเพื่อนคือโหดแท้ล่ะ
เล่นแบบนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปีเนี้ย งานน้องว่ะ
ได้ยินครับ
เล่นไหมคะ
โอ้ยเจ้านี่ เขาบอกว่าเล่นกดแม่
เบอร์แล้วเขาอยู่แหล่งแดงอ่ะ
heroic เลยนะเราเจอ heroic แน่
เขา
ไม่เป็นไรครับ
เออเขาไม่เขาไม่ซีแรง
อ๋อพี่เขาจะแบกพี่เขาจะแบก
เขาไม่ซี ไม่ซีหรอก
ดีดีเลยชื่ออะไรครับ
ดีเลยที่นอนครับ
เอา
ฮะ
ดีเลยที่นอนครับ
ชื่อนนโอเคนน ทำไมมีแต่นอหนูวะนนนุชเนย
เออ
โอเคนนนุชเนย
เขามาเป็นแก๊งเขามาเป็นแก๊ง
อ๋อเพื่อนเธอใช่ไหม
ไม่ เออเบอร์เบอร์สองคืออย่างท่านได้ถามซื้อเลย
อะไร ยิงยิงอยู่ยิงอยู่อย่าเพิ่งถาม แตก
มันไม่ได้ยิงใครเลย
อ้าว
เออท่านได้เห็นอย่างเลยเหลือคิวให้แน่ก็ได้
โอเคโอเคเอาไปคิวโหลด
เจ้าต้องเจ้าเจ้าต้องแบบว่ายิ่งเห็นมันจะแตกเราเลยนัดหนึ่งเราให้ข่อยยิงอะไรอย่างนี้
โอ้ยมันก็สวนค่อยแตกหรอก
อุ๊ย เออ
เอานนรีบทำไมอ่ะ
เออแดดมันร้อนฮะ
อ๋อ
เบอร์สองซื้อเขาซื้อเขาซื้อภายในไทย
อุ้ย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  พอใหญ่ไทยอีหยังโอ้ยเจ้านี่หาเบาเนาะ
อืมอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
สวย
อุ้ยนี่อัดตัว
อ้าวหัวแตก
อัดตัวนก
สวย
เฮาเฮาคือบ่ได้คิวอ๋อได้บ่ได้คิวหรอกคิวหนึ่ง
โอ้ยบริคิวดอกเจ้านะ
ภูมิใจ เดี๋ยวพ่อใหญ่ไทยกับพ่อใหญ่เขาซื้อหยังนะ
เอ้าดูทำไมอ่ะ
มันชื่อนนท์
เขาชื่อนนท์ไม่ใหญ่เนย
พ่อใหญ่ไทยกับพ่อใหญ่นุ่นแล้วก็แม่ใหญ่นุชจะแบกเฮานะคะเฮาก็ต้องยืนอยู่
เนย
แม่ใหญ่เนยบนล่ะหรือเจ้าแม่เฒ่าแม่เฒ่าเนย
เฉยๆตรวจตรวจนุ่น
เนย
<laughs>
โอ้ตรวจตรวจ ตรวจไทย
โอ้ยแยกเสียงก็บ่ออกเนาะ
อี
ตรวจไทย
อุ้ย เงือดไหล นนท์อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่ชลบุรีครับ
เอ้ย
ชลบุรีโอเคครับ
จะแตกจะแตกฮัลโหล
ชุบกันแล้วบ้านข้างบนอะ ชุบแล้ว
อืม
โอ้โห
ไปซอยไม่ไปซอยพี่เขา
พญาไทยพญาไทยเย็นเย็น สองตัว
ใจเย็นๆอยู่ใจเย็นอยู่
เดี๋ยวพอใจห่อนไปกินน้ำเย็นไว้ พญาไทยโอ้
พ่อใหญ่หยางพ่อใหญ่หยางเดี๋ยวนี้
พญาไทยชุบหวยเนี่ย
โอ้ยเจ้าเนาะ
เออ
เออเออเออควายสิแตก
ยิง อาจจะรู้ดีอยู่ในตัวได้ไหม
เฮ้ยเย็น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 
แตกแตก ไปแล้วค่อยเป็นพุ่มไม้ไปแล้ว
แล้วตอน เฮ้ยไม่มี
พุ่มไม้เดินได้แตก
สวย
ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
นนท์อายุเท่าไหร่อ่ะนนท์
โอ้ย
อายุสิบห้าครับ
อายุสิบห้าเท่าเท่าพวกนี้เลย
ป้าขออายุตั้งหมด
โอ้
เท่าเนยกับนุชเลยเป็นเพื่อนกันนะเนี่ย
เอื้อ เราบ่
นอกจากนอกจากนอกจากพญาไทยแหมพญาไทยอายุสิบแปดแหม
โอ้ยค่อยอายุสิบห้าคือกัน
เป็นแต่คิวแล้ว ก็ต้องได้สี่ศูนย์เด้อ
เป็นกำลังใจให้ด้วย โอเคไหม
สู้ๆนะคะพ่อใหญ่ไทยกับพ่อใหญ่นนท์ เราของต้นแล้ว
พุ่มไม้พุ่มไม้เดินได้อ่ะพุ่มไม้พันยาได้ด้วย เฮ้ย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  เอ้ามันยิงถึงเฉย นนท์มันยิงถึงได้ไงอะ
เออ
ไปกับนุชดีกว่าไป เอานุชตามมาดิ
อ่าตังไอวอลเล่นหมดแล้ว
เอ้าตั้งไอ้วอลเล่นทำไมอ่ะนนท์นะเฮ้ยมันมาแล้วนุชจัดการมัน
เหรอฮะ เลยนะ
เอาไอ้บอบอกเขาแบ่งให้ลูก
ยิงรัวๆเลย ยิงรัว
ไหนอะ
นุชนุชรีบรีบหลบนุชนุชหลบก่อน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันเล่นบาเลตเด้อ
มันวิ่งไปแล้ว
อือตั้งไงบ่บ่ทัน
เรียบร้อยใครกล้ามาทำนุชไม่ยอมหรอก
ดาวดาว
มันอยู่ในเอกออกมาให้หมดมา ตัวสุดท้ายอยู่ไหนครับ
อยู่ข้างบนครับ
โอเคเดี๋ยวจัดให้ ข้างบนนี้คือบนบ้านหรือยังไง
ไม่รู้เหมือนกันนี้
บนบ้านครับชั้นสองเห็นละ มีระเบิดหรือไม่นี่ไง เอานี่ไปกิน เอานี่ไปกิน
ดูดูนะดูนะเผื่อเขาจะสังหาร
มากละมากมากมาก เฮ้ยนนท์ไม่ตายนนท์ไม่ตาย ไม่ต้องชุบแล้ว โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ